ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 นะคะ สำหรับบ่ายนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนามีทั้งหมด 11 สำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำนักที่ 1 คือสำนัก FC คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะ FC คนเมืองเกินงวดที่แล้ว เพิ่นเข้าล่างนะคะ เข้าล่างให้ 93 ออก 39 ท่านผู้ชมค่ะ ส่วน FC สารคาม ให้รูด 3 เข้า 37 กับ 39 เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนอาจารย์วิชัยพลาดไปของไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจะไปเข้าทั้งของประเทศลาวกับของเมืองอุบล เพราะว่าเขาเจ้าเอาตัวเลขหกตัว 01 ตัวแรกนะมาออกเป็นเลขล่างนะคะ แอดได้ข้อมูลมาว่าจังซั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนพ่อพรหม พ่อพรหมนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ พ่อพรหมเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว ของลุงหมาน ลุงหมานคือกันกับของอาจารย์วิชัยนะคะ 01 ผู้ใดที่อยู่ประเทศลาวกับอยู่เมืองอุบลก็จะได้นะคะ ส่วนลุงส่ง ลุงส่งให้รูดที่ 9 ก็เข้า 39 นะคะ อาจารย์สมยศพลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ หนุ่มโชค หนุ่มโชคเข้ารูดนะคะ ส่วนปู่ 07 ปู่ 07 เข้ารูด 3 เข้าทั้ง 37 39 นะคะ พ่อแต้มเข้ารูด 3 แล้วก็ตัวเจาะให้ 73 ออก 37 นะคะ ส่วนแม่เพชรร้อยล้านเข้า 39 ตรงๆ แล้วก็รูด 9 นะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักมีตัวใดนะคะ อันนี้เป็นสรุปหวยแต่ละสำนักของลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สำนักแรกคือสำนัก FC คนเมือง เอ้ย คนสารคามเนาะค่ะเนาะ FC สารคามให้วิ่งรูดที่ 1 รอง 2 กับ 8 ตัวเลขจับคู่เพิ่นมี 17 18 19 27 28 29 84 87 89 แอดจะไปเร็วจักหน่อย ท่านผู้ชมแคปหน้าจอหรือว่าจดไปเลย แคปหน้าจอจะดีที่สุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป FC คนเมืองเกิน FC คนเมืองเกิน รูด 7 กับ 9 นะคะ ตัวเลขของเพิ่นคือ 70 79 94 71 95 นะคะ เพิ่นเน้นที่วงสีแดงเด้อค่ะ ตัวเน้นนะคะ ส่วนวิ่งล่างก็คือ 8 กับ 2 มี 80 81 21 24 25 ตัวเน้นคือตัววงกลมสีแดงนะคะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ เป็นการสรุปลาวพัฒนานะคะ ส่วนอาจารย์วิชัย อาจารย์วิชัยเพิ่นจะมีก๊อกแรกแล้วก็มีโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายคือ 9 เป็นเลขชุด 4 โตค่ะท่านผู้ชมค่ะ 9036 8936 นะคะ ตัวเลข 3 ตัวก็คือ 036 เลข 2 ตัวมี 3690 แล้วก็ 89 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ น่าสนใจนะคะ หลายท่านหลายคนบอกว่า แอดขอตัวเลข 4 ตัวแน่ ลาว 4 ตัวแน่ มีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย มื้อนี้แอดบ่มั่นใจว่าจะมีสายด่วนบ่นะคะ ถ้ามีสายด่วนแอดจะลงให้ ท่านผู้ชมคะ แอดขอส่งข่าวบอกท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่มื้อนี้ คือตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป คือวันที่ 22 23 22 23 24 แอดจะบ่ได้ลง แอดอาจจะบ่ได้ลงตัวเลขฮานอย ถ้าอาจารย์ใดส่งมาช้า คือถ้าเพิ่นส่งมายามมื้อแลง แอดได้ลงได้ เพราะว่าส่งมาตอนกลางเว็น แอดมีภารกิจเร่งด่วน แอดจะบ่สามารถลงได้ เพราะฉะนั้นสำนักใด ฮานอยสำนักใดที่เพิ่นส่ง 3 โมง 2 โมง 3 โมงเป็นต้นไป หรือตอนกลางวัน แอดจะเอาลงในกลุ่มไลน์เลย เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนที่เข้ากลุ่มไลน์แล้วก็สบายใจนะคะ หลายท่านหลายคนที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มไลน์ก็ขอมาเข้ากลุ่มไลน์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากลุ่มไลน์บ่เสียหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ 200 บาทตลอดชีวิตนะคะท่านผู้ชม พ่อเขานะคะ เพราะว่าน้องนุ่งเพิ่นดูแลช่อง เป็นการแบ่งปันน้ำใจให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดขอส่งข่าวบอกท่านผู้ชมตามนี้เพียงนี้นะคะ สำหรับลาวถ้าส่งมาช้าก็จะลงในกลุ่มไลน์เลย ถ้ามันส่งมาด่วนแอดก็ลงได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป อาจารย์วิชัยมีตัวเลข 4 ตัว แคปหน้าจอเลยค่ะ 9036 8936 นะคะ ต่อไปของพ่อพรหมร้อยเอ็ด พ่อพรหมร้อยเอ็ดเข้ามาสองงวดแล้วนะคะ 37 38 37 39 นะคะ มื้อนี้งวดนี้สิเป็นสามหยัง สิเป็นจังใด ฟังไปนำกัน แต่ว่าพ่อพรหมเน้นที่ 15 กับ 39 นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ พ่อพรหมนะคะ พ่อพรหมร้อยเอ็ดนะคะ ต่อไปของลุงหมาน ลุงหมานงวดนี้สิเป็นจังใดนะคะ ลุงหมาน ตกกันของลุงหมานมีตกกันมักออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ 1 กับ 2 นะคะ ตัวจับคู่มี 15 16 25 26 20 21 ตัวเน้นคือ 15 16 แล้วก็ 20 นะคะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปของลุงส่ง ของลุงส่งรูดวิ่งรูดที่ 3 รอง 4 ชุดเด่นมี 30 31 34 37 32 39 นะคะ 39 รู้สึกจะไปตรงกับของพ่อพงษ์ร้อยเอ็ดนะคะ ชุดรอง 43 46 47 49 นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปของอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 7 เลข 3 ตัวคือ 951 เลข 2 ตัวมี 51 79 52 78 มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้า 4 ตัวกะ 7951 เนาะค่ะเนาะ 7951 จัดไปเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปของหนุ่มโชค ตำลาวหนุ่มโชค ว่าแซ่บๆ ตัวเดียวหางเดียว เด่นรูดวิ่งรูดที่ 8 กับ 9 ตัวเดียวฟันขาด 8998 เท่านั้น เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา 8998 เท่านั้น คือมาตรงกับของอาจารย์วิชัย 8936 อาจารย์วิชัยกับ 8936 ค่ะท่านผู้ชม อย่าพลาด อย่าลืม อย่าหลง 8936 นะคะ ต่อไปของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มงวดที่แล้วก็เข้าให้ 73 ออก 37 นะคะ งวดนี้สิเป็นตัวใด มึงไปนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มวิ่งรูดที่ 0 กับ 5 บน ล่าง 68 69 60 58 59 50 48 49 40 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มนะคะ พ่อแต้มก็บ่พลาด งวดที่แล้วให้ 73 ออก 37 นะคะ งวดนี้สิเป็นตัวใดพิจารณาไปนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป ของปู่ 07 ปู่ 07 บนวิ่ง 4 กับ 5 เลขตัวเน้นตัวหนัก ตัวจับคู่ให้มี 54 55 64 65 74 75 ตัววงกลมคือตัวเน้นนะคะ 54 55 65 75 ล่าง 2 กับ 0 มี 70 71 72 80 81 82 90 91 92 ตัววงกลมคือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปของแม่เพชรร้อยล้าน แม่เพชรร้อยล้านเข้ามาสองงวดแล้ว งวดนี้สิเป็นยังไงไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ 6 กับ 8 นะคะ มี 76 28 06 38 86 33 เลขชุด 4 ตัว 89 38 แล้วก็ 89 46 56 แล้วก็ 46 อันนี้คือของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยนะคะ นี่คือสำนักของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ผ่านมาค่ะ ที่เพิ่นเข้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมาดปรารถนา นี่คือการสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ ทั้ง 11 สำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะ มักสำนักใดก็เลือกเอา ที่แอดบอกไว้ว่าข้อมูลเบื้องต้นของอาจารย์ใดเนี่ยที่เข้ามาที่แน่ๆ แม่เพชรเข้ามาสองงวดแล้ว พ่อพรหมเข้ามาสองงวดแล้ว ปู่ 07 ก็เข้ามาตลอด พ่อแต้มเข้ามาตลอด แต่เพียงแต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะ ของแม่เพชรร้อยล้านงวดที่แล้ว 39 ตรงๆ งวดก่อนก็ 37 หรือ 38 ตรงๆ นะคะ เดี๋ยวให้มึงก็ได้ ของแม่เพชรงวดก่อนผุน 37 ตรงๆ นะคะ งวดวันที่ 18 39 ตรงๆ นะคะ อันนี้คือข้อมูลของแม่เพชรนะคะ งวดนี้ เอาเลยค่ะท่านผู้ชม จัดหนักไปเลยนะคะ อาจจะเป็น 9838 ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม 3 มื้อต่อไปนี้แอดอาจจะบ่ได้ลงฮานอยหรือลาวบางส่วนที่ส่งมาช้านะคะ แอดจะเพิ่นมาเอาส่งมาปุ๊บ แอดจะเอาลงในไลน์กลุ่มไลน์เลย แอดจะบ่ได้อัดคลิปลงใน YouTube เพราะว่าแอดมีภารกิจนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ